วิธีทำเนื้อแดดเดียวนะครับ นี่ หนังมันแก่ครับ หมูแก่ก็เลยลอกหนังออกครับ ไว้ทอดเป็นแคบหมูนะครับ โดยเชฟชัยครับ อยู่ในป่าครับ ไม่มีตู้เย็นครับ ต้องทำแบบนี้ครับ จะไปใส่ผัก ใส่ผัด ใส่แกงได้หมดครับ มีหนองปลาครับ นี่ปลาครับ ปลาแพทย์นะครับ หรือปลาหมอ ปลาเสด็จ นี่เป็นเนื้อสองแดดแล้วครับ เมื่อวานแดดนึงแล้ว ไม่ใช่แดดเดียวนะครับ <laughs> วันนี้เป็นแดดที่สองครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ